เลข1ถึง ใครนาตัวเลข1ถึง10ให้老师ฟังบ้างในหนังสือเล่มนี้หน้า117หน้า117อยู่ในกลุ่ม老师ส่งเข้าไปเลยนะเห็นไหม โอเคก็คือมีอะไร ภาษาจีนทำอย่างนี้นะก็คือหลิงหลิงแปลว่า ศูนย์นะหลิง แล้วก็เลขหนึ่งภาษาจีนก็ทำอย่างนี้ก็คือ อี
一
อีก็แปลว่าเลขหนึ่ง
一
แล้วถ้าเป็นเลขสองภาษาจีนทำอย่างนี้ก็คือ二
一二
二ก็คือ
二
เลขสอง ถ้าเป็น3 4 5อยู่ในหน้า118หน้า118นะ
三
ถ้าภาษาจีนทำหน้าเป็นอย่างนี้ ทำหน้าเป็นอย่างนี้ ก็คือ三三นะ 三ก็คือสาม
一
ถ้าภาษาจีนทำแบบนี้四四
四
四ก็คือ
四
สี่
四
ถ้าภาษาจีนทำแบบนี้ ทำแบบนี้五五ก็คือห้า
五五
ถ้าภาษาจีนทำแบบคาราบาว
五
คาราบาวเลย อันนี้ก็คือ六
六六
六ก็คือ หก ถ้าภาษาจีนทำแบบนี้ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็คือ七七ก็คือเจ็ดนะก็คือเจ็ด ถ้าภาษาจีนทำอย่างนี้ ก็คือ八八ก็คือแปดถ้าภาษาจีนทำแบบนี้
八
ก็คือเก้า
เก้า
ถ้าภาษาจีนทำแบบนี้ก็คือ สองต้องสองนะ十十ก็คือ โอเค
一二
一
三四
二
五
三
六
四
七
六七
七
八九
八九
十
十
零คือ
零
零คือ ศูนย์一คือ
一
หนึ่ง
หนึ่ง
二คือ
二สอง
สองสามคือ
三
สาม四คือ
สี
สี่
่
สี่五
五
ห้า
ห้า
ห้า六
六
หก
哦七
เจ็ด
七
เจ็ด八
八
แปด
九
九
เก้า
十10
เออดีมากเออเก่งมากเก่งมากเออ มี零一二三四五六七八九十เอาแล้ว老师ตัวเลขตรงนี้เคยสอนมาแล้วแต่วันนี้เป็นการทบทวนนะถ้าคนไหนที่จำไม่ได้หรือว่าอยากทบทวนเปิดหนังสือเล่มนี้หน้า117กับหน้า118นะเรามีตัว รูปมืออยู่ด้วยแล้วก็บอกจำด้วยเอาละ